เราจะรู้สึกยังไงถามเพื่อนๆแล้วกันนะว่าเมื่อเราเจอสถานการณ์ซื้อของถูกมากๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งแพลตฟอร์มหรือซัพพลายเออร์เขาซับไม่ได้แล้วก็กลับมาขึ้นราคาอีกครั้งเนี่ยเราจะยังบริโภคแบบเดิมอยู่ไหมนะฮะอันนี้ถามหน่อยเริ่มรู้สึกว่ามันมีความตึงเครียดอยู่นะครับของการบริโภคของคนจีนนะช่วงนี้บริโภคกันน้อยนะฮะเรียกว่าช้อปปิ้งกันน้อยนะปิงตัวตัวยอดก็ไม่ค่อยจะโตสักเท่าไหร่ผมไปสำรวจมาดูนะครับว่า3-4 ค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยในจีนอีคอมเมิร์ซเนี่ยกินส่วนแบ่งงานตลาดกันตรงไหนบ้างเมืองไหนบ้างนะครับปิงตัวตัวกับเถาเป่าแล้วกันเถาเป่านี่ค่อนข้างก้ำกึ่งแต่ปิงตัวตัวเนี่ยชัดเจนนะ PDD เนี่ยเขาจะกินตลาดที่เป็น countryside หน่อยนะหรือพวกชนบทหน่อยที่ต้องการของถูกจริงๆเน้น good deal จริงๆเนี่ยปิงตัวตัวกินนะฮะแล้วไอ้ชนบทที่ว่าเนี่ยมันจำนวนคนมันมหาศาลนะมันเลยทำให้ปิงตัวตัวเนี่ยขึ้นมาตีกับเถาเป่าได้อย่างสบายใจในขณะที่ฝั่งของอาลีบาบานะอาลีบาบากรุ๊ปเนี่ยก็มี2แพลตฟอร์มนะอันแรกคือเถาเป่าอันที่2คือเทียนเหมานะฮะเขา position ไว้ชัดเจนว่าเถาเป่าเนี่ยเป็นออกแนวพิงตัวตัวนะก็คือแบบตลาดล่างหน่อยนะฮะแล้วก็เทียนเหมาเป็นตลาดแบบ Official Shop อะไรแบบเนี้ยราคาก็จะแพงหน่อยมีการ Certify อะไรก็ว่าไป KYC เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนอกเมืองแล้วกันคนชนบทนะชนบทก็จะซื้อพิงตัวตัวกับเถาเป่าในขณะที่ในเมืองเนี่ยนะในเมืองหรือคนที่ live อยู่ใน City Center เนี่ยมักจะใช้บริการของเทียนเมาหรือไม่ก็ใช้บริการจิงตงพวกนี้นะครับเพื่อที่จะการันตีของแท้ของดีอะไรเงี้ยแต่ราคาสูงหน่อยไม่เป็นไรนะครับมันก็จะเห็นรสนิยมอย่างชัดเจนนะฮะงั้นพิงตัวตัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยออกมาแสดงความเห็นแล้วกันนะบอกว่าขยับยากนะฮะเขาบอกว่า2เรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาขยับไม่ได้เลย1ก็คือเขาพยายามจะเปิดตลาดในประเทศต่อแต่เขารู้สึกว่าตลาดในประเทศที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะมันถูกสุดแล้วมันถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะฮะมันพอเล่นมุกนี้มาเป็นเวลาเป็น10ปีเลยก็ตลาดค่อนข้างอิ่มตัวอย่างนี้ดีกว่าในจีนเนี่ยปิงตัวตัวผมมองว่าขยายแทบจะลำบากแล้วนะฮะเพราะว่าทุกคนรู้จักหมดแล้วทุกคนซื้อหมดแล้วยอดเท่าไหนก็เท่านั้นแหละมันไม่มีจุดที่ยังไม่เคยไปอะนะไปกันหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้ demand ก็ต่ำลงด้วยทำให้ปิงตัวตัวในประเทศเนี่ยค่อนข้างลำบากถึงแม้จะเล่นมุกของถูกแล้วนะแล้วก็ในมุมต่างประเทศบ้างละงั้นพิงตัวตัวจะเอานโยบายตัวเองมาทำเป็นเตมูนะออกมาต่างประเทศเขาชื่อเตมูก็เอาเตมูไปลุยอเมริกาแล้วก็ล่าสุดมีมาไทยด้วยเอามาลุยต่างประเทศเนี่ยโมเดลก็ต้องเป็นโมเดลใหม่แต่ล่าสุดเนี่ยเตมูเองก็มีปัญหานะประสบปัญหาเรื่องของ regulation เรื่องของการกำกับดูแลนะเราเริ่มเห็นการแบนการฟ้องกันนะฮะแล้วรัฐบาลสหรัฐก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเนี่ยเตมูอาจจะเป็นค่ายต่อไปโดนแบนด้วยหรือเปล่านะตามจาก TikTok ไปก็ไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย regulation จึงเป็นอีกจุดหนึ่งที่ปิงตัวตัวค่อนข้างเหนื่อยนะครับตอนนี้เหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกดีกว่าในประเทศก็เต็มแล้วทำต่อไม่ได้นอกประเทศก็ติดกฎต่างๆนะฮะก็รู้สึกอีหลักอีเหลือพอสมควรหุ้นก็เลยร่วงนะฮะแล้วก็ revenue growth อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีการมองนะนี่การวิเคราะห์ของ Bloomberg นะมองว่า เดินลำบากอยู่เหมือนกันนะกับนโยบายล่าสุดของพิงตัวตัวไอ้เน้นของถูกเนี่ยมันก็เหมือนจะดีนะแต่ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเต็มเนี่ยมันจะเอายังไงต่อนะครับเมื่อคนเราชินกับของถูกมากๆถามเพื่อนๆเหมือนกันเวลาเราเจอแพลตฟอร์มที่มันลดถูกมากๆแล้วเราชินกับของถูกมากๆเนี่ยเวลาถูกมากๆมันกลับไปซื้อแพงไม่ได้นะเพราะมันเคยซื้อราคานี้ถูกป่ะเราจะไปซื้อแพงกว่านี้ไม่ได้เราเคยซื้อ50บาทอยู่วันนี้มาขาย150มันไม่ได้แล้วอะนะฮะแล้วก็50บาทของมันก็ใช้ได้ด้วยมันไม่ได้ขนาดมันไม่ได้ดีมากแต่มันไม่ได้แย่นะฮะเราจะรู้สึกยังไงถามเพื่อนๆแล้วกันนะว่าเมื่อเราเจอสถานการณ์ซื้อของถูกมากๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งแพลตฟอร์มหรือซัพพลายเออร์เขาซับไม่ได้แล้วเขาก็กลับมาขึ้นราคาอีกครั้งเนี่ยเราจะยังบริโภคแบบเดิมอยู่ไหมนะฮะอันนี้ถามหน่อยผมว่าเมืองจีนเนี่ยค่อนข้างนำหน้าเรา1 step เราก็ให้ดูตลาดเขาแล้วกันว่าของเขามันไปถึงจุดนั้นแล้วจุดที่มันแบบ flood ไปด้วยของถูกจนทะลักทลายเนี่ยมันไม่เอาเพิ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปิงตัวตัวก็ต้องปรับนโยบายแล้วเพื่อนๆคิดว่าเมืองไทยจะเป็นแบบนั้นไหม <chuckles>